ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของอ้วนน้อย วันที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ สอง ฟัน หนึ่ง สอง เจาะ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด สอง สาม และ สอง สี่ จุดสามตัว หนึ่ง ศูนย์ สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอ้วนน้อย
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ